กลุ่มวันพีชปฏิรัติที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับผมนะก็คลิปนี้มาเล่นในส่วนของแชง Film Red นะครับผมผมใส่ในส่วนของบูตันเลยทีเดียวนะฮะนี่เขาบอกว่ามันตบกราฟได้นะครับตบได้จริงป่ะเดี๋ยวไปดู gameplay กันนะครับผมมาพร้อมกับเซตเรนสามฟรีนะครับผมนะก็สามารถเอาไปใช้กันได้นะครับผมเซตนี้ผมใส่ off balance เลยนะใส่ def หนักๆเลยนะครับผมทำให้ตัวละครเขาโคตรถึกเวลาเจอกราฟแบบถ้าไม่ถ้าไม่บูโฮนะไม่แตกนะจริงๆเออเวอร์นะครับผมนะหรือบูโฮก็อาจจะไม่ตายนะเพราะเรามี def ด้วยนะครับผมโอเคนะก็คลิปนี้มีผู้ดำเนินเป็นทางการนะครับผมก็คือซอมบี้รัฐนั่นเองนะครับผมมองหาดีดองเพชรราคาหลักสิบบาทเอาไปเปิดตัวละครมากมายช่วงหกปีนะครับผมก็ซอมบี้รัฐไว้ใจได้แน่นอนนะครับผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะฮะโอเคมากับ sub หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยนะครับผมผมใช้หกแท็กนะฮะเซตนี้ไปจัดกันได้นะครับผมมองหาร้านเติมเกมราคาถูกก็ต้องวัยรุ่นดูไบผมไว้ใจกับร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้นนะครับผมไปเติมกันได้นะครับ โอเคครับผมคิดถึงตัวละครนี้กันแน่นอนนะฮะก็เล่นให้ดูนะครับผมสำหรับแชงคูสเอ่อหมัดเขียวนะคือวิ่งขาวมันโดนแก้ใช่ป่ะเอาหมัดเขียวไปตบนะครับผมคือแชงแม่งมีเยอะไงมันเลือกได้ตัวนี้ค่อนข้างกลับมาได้อยู่นะฮะแบบโหดมากนะครับผมเพราะว่าฮาคิไม่ถูกล้างด้วยนะเจอกราฟอืมอุ้ยแหมมัน skill มัน skill ทะลุมาโกงจัด หลบรันไปหนึ่งที นี่ไงโอ้โหมันพยายามจะหรอยเราอะพยายามจะหรอยพี่นะถอยก่อนถอยก่อนใจเย็นอืมนี่ perfect dodge ไปทีนึงอืมโอ้ยบูโฮนะผมไม่แตกเห็นไหมมันถึกนะมันเด้งเลือดสวนอืมโอเคแฉงขาวฉันมาช่วยแกไม่ใช่นะฉันไม่ได้มาสู้แกนะเออโหลมรันทมินโอ้โหเก็บสามครับผมจังหวะ <laughs> เก็บสามเลยอะอืมแทงหน้าไปทีนึงอุ้ยดูดิแบบถึกนะครับผมถึกเรียบร้อยครับผมมีฮาคีคือตบกราฟตัวตัวได้นะเฮ้ยใช้ได้อยู่อืมนะครับผมค่อนข้างแรงเลยนะครับผมโอเคถอยออกมานะกราฟตายหมดเลย <laughs> เราเก็บหมดเลยเก็บสี่คือเมื่อกี้ผมเก็บสี่เลยนะ เออได้นะครับผมเป็นบอสแมปได้อยู่ โอเคแต่ยามาโตะเราไม่สู้นะยามาโตะเราแพ้นะสีแดงชาร์จอืมโอเคไม่โดนใครเลยอ่ามาอีกแล้วแชงขาวนะครับคือเขาจะมาเอาเอาเอาเราคืนมาเอาเราคืนอืมโล้มลันไปหนึ่งทีโอ้ยไม่โดนแม่เสียดายนะฮะอืมคือถ้าเป็น meta ฟ้านี่โดนเราหมดนะครับหลายตัวนะยกเว้นพวกรุจินะครับนี่ตีโอ้โหดอกละห้าพันดอกละห้าพันโอ้โหแรงเหมือนกันนะตัวนี้อ่าแชงขาวตุยไปแล้วนะฮะโอเคชาร์จเลยแทงหน้าโอ้โหแตกหมดครับผมติดบูท แรงกุนกราฟมาวะกราฟมากราฟมันจะมาเล่นเรานะฮะเอ้ยยังไงยังไงระวังบูโฮนะมันมันเก็บ stack มามันไม่ใช่มันเก็บแต่มันติด boost มันติด boost ดอทมินหลบออกมาก่อนมีฮาคินะฮะ อืมหนวดขาวมา support นะผมโอ้โหหนวดขาวไม่ต้องมาอ๋อหนวดขาว หนวดขาวลงไปพี่เองโอ้โหโดนต่อยล้มอืมอ่ามัน perfect dodge ได้โอเคเรา skill สองไว้ก่อน อืมโอ้โหเกือบโดนกาแล็กซี่นะโดนกาแล็กซี่เมื่อกี้แตกเลยนะครับผมโรมครับเอาแม่งมีมีชิวมีชิวเฉยอืมไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วนะฮะโอ้มันจะเอาเรานะฮะตัวนี้ โอ้โห จังหวะพลาดไปหน่อยครับผมโดนแชงหลอย นิดเดียวฮะ โอเคท้ายเกมแล้วนะครับผมขอเอาหมาป่าผู้เดียวดายออกมาก่อนคลิปนี้ผมอาจจะเสียงไม่เต็มร้อยนะฮะเพราะว่ามีอาการเจ็บคอนะครับผมอยู่ดีเป็นเองนะอากาศเปลี่ยนเตะทมินไปก่อน <laughs> โอเคโอ้โห สู้ยากนะครับสู้ยาก อืมดอทมินหนึ่งที อะไรอะไรทำไม ระวังนะฮะเดี๋ยวเราจะแตกนะครับผม อืมโอเค สวยลงมาแล้วก็เตะทมินโอ้โหแม่ skill ออกไม่ทันนะครับโอเคตาแรกน่าจะแพ้ไปนะครับไม่เป็นไรฮะ แหมฝั่งเราเสียธงกลางนะครับผมโอเคไปดู gameplay ที่สองกันเลยครับ โอเคครับผมตอนที่สองอยู่ในกองมนุษย์เงือกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้เราเจอปู่ด้วยนะครับแต่ว่าอ่ามันยังมันเอาเป็นไคโดมาคู่กันนะเดี๋ยวถ้าไคโดคู่กันนี่โดนเรานะแชงคือตบไคโดได้นะครับผมไม่กลัวอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปเลยละกันชาร์จเลยแทงทะลวงไปก่อน <laughs> ข้ามฟากล้มรัน <laughs> ไม่แบบไม่ buff stack ก็โดนเรานะฮะเรียบร้อยครับผมลูฟี่ฮะลูฟี่โดนแก้ทางจากเรานะครับผมอืมโอเคอะไรไม่มีมันไม่สามารถล็อกเป้าได้มีฮาคิฮาคิแกมันไม่แรงไงอืม perfect dodge นะครับผมรอๆไปเออ <laughs> โคตรตึง dodge ไม่หมดนะ dodge มาไม่ทัน โอเคโลมลันไม่เก็บไคโดไป dodge ทีโอ้โหผิวจัดผิวจัดเออแตกหมดแน่ดึง อืมไคโดตุยหมดเลยนะครับผม โอเคระหว่างโนแลนโนแลนเหรอโนแลนเหรอโนแลนชาร์จเต็มไปเลยชาร์จเต็มไปเลยสองหมื่นครับผมเรียบร้อยโอ้โหดอกสองหมื่นแรงมากนะพวกสีฟ้ากราฟมาวะกราฟมาระวังนะฮะโอ้โหระวังบูโฮระวังบูโฮเราต้องดิดดิดดิดชิวก่อนดิดชิวก่อนอืมอืม skill มั่วนะฮะ skill มั่วโดนผมดิเรียบร้อยครับผมอุ้ยล้ม โอเคต้องดูดีๆนะเขามีชิวหรือเปล่าอ้าวเรียบร้อยครับล้มลันไปที่หมื่นกว่าเรียบร้อยแตก โอ้โหแรงมากแรงมากนะ กราฟก็มานะตัวเดียวก็โอเครับมือได้อยู่หลายตัวนี่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะฮะหนึ่งหนึ่งนี่ผมว่าพอสู้กราฟได้นะครับแต่ต้องดิชชิลก่อนความยากการดิชชิลอะว่า ดอทมินดึงให้เสร็จดึงให้เสร็จโอ้ยมาไม่จบไม่สิ้น มีสายโล่เขาโอ้โห meta โล่ไปเนี่ย meta โล่จัด <laughs> เออเบาได้เบาเบาได้เบาโอเคขายอีกเนี่ยอืมมันจะไปดึงธงวะตามดิครับตามดิครับโหลมลันไปหนึ่งทีสี่หมื่นอุ้ยเก็บสอง <laughs> เก็บสองว่าวะเมื่อกี้แตกเลยนะเมื่อกี้ใครมาไม่รู้ <laughs> ตายเออโดนไปก่อนอืมตอนนี้บอส map ว่ะบอส map เลยตอนนี้ชิวๆ คิซารุนะครับรอระวังเขา warp นะต้องดักทางกราฟอีกแล้วเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับปู่สวัสดีครับ พยายามสู้ปู่นะฮะสู้ได้หรือเปล่าไม่มีฮาคิว่ะถอยก่อน <laughs> คือสู้ปู่ปะทะต้องมีฮาคินะ skill สองอืม ไม่สะเทือนลงมาก่อนนะเดี๋ยวค่อยเก็บนะครับผมไม่มีไม่มีฮาคิเล่นแถวสองก่อนถ้ามีฮาคิค่อยเดินเข้านะครับไหวเลยนะ อืมโอเคฝั่งเขาไม่มีวิ่งเราน่าจะไหวอยู่โอเคเขามีชิวไม่ไหว โอเคเอาเลยเว้ยมีฮาคิเราก็แทงเลยนะครับผมเรียบร้อยฮะอืมอ่ะปูแตะไปแล้ว โอเคไอ้แน่ เข้าไปโอ้โหโดนกาแล็กซี่โดนแย่งซีนดึงเลยจ้าดึงฟรีอีสปอร์ตโอ้โหไม่น่าดอไปเลย <laughs> เมื่อกี้ผมดอหลบไอ้นั่นเว้ยอืมเดี๋ยวได้แล้วโดนล้างบัฟ โอเคน่าจะไม่มีปัญหานะครับตอนนี้โอ้โหปู่แย่งซีนแม่งเอ้ยจะมาฆ่าปู่ปู่แย่งซีนเออจบไปนะตอนนี้เดี๋ยวไปดู gameplay สุดท้ายกันได้เลยนะครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ โอเคมาตาสุดท้ายนะครับผมตอนนี้เราไม่เจอปู่นะเราเจออ่าลูกศิษย์กดยิ้มอาจารย์เราตบมาเยอะแล้วว่ะขอตบลูกศิษย์ตาหนึ่งนะสำหรับตานี้นะครับผมโอเคอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะกดยิ้มไงกดยิ้มไงเดี๋ยวฉันจะไปหาแกคนแรกเลยนะครับผมโอ้โหแม่แต่ช่วงนี้ผมเจ็บคอเซ็งนะนะอืมโอเค ไหนไหนฮะฉันจะไปหาแกคนแรกเลยดึงธงก่อนต้องรีบนะครับผมฝั่งนู้นคือแบบ easy เลยนะ โลมลันไปเทนึงเออโอ้โหโดนเตะไปแล้วนะครับผมจาบาแย่งซีนจาด อืมผมแบบกะจะฆ่านะเมื่อกี้ โอเคนะครับผมแต่เขาน่าโอ้เขาเอาอุตะมานะครับแต่เออแชงตัวนี้ไม่ไม่กลัวอุตะนะฮะปาดแตกหมดละ อืมจาบาเราโคตรเถื่อนอืมโดนไปสวยโอ้โหจาบาตลอดเลยจาบามันเอาผมตลอดเลยว่ะเออหลบไป <laughs> เออนะครับผมโคบี้อยู่ไหนวะมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับไอ เออเขาเรียกว่าลูกศิษย์ใช่ไหมตัวนี้เป็นลูกศิษย์กราฟนะอืมอืมนี่ไงลูกศิษย์ทำได้แค่นี้เหรอตายซะเถอะ <laughs> ไหนไม่มีไม่มีอาจารย์แกก็เป็นขี้นะน้องโอ้ นะต้องรีบฆ่ามันนะก่อนที่เพื่อนเพื่อนเขาจะตายนะครับผมแตกเรียบร้อย <laughs> เห็นไหมมาตบลูกศิษย์แทนไม่มีอาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์ก็โดนผมนะอืม <laughs> เกิดใหม่เป็นลูกโคจิเอ้ยอุตะมาเว้ยอุตะมาดอชเวนตีดอกหนึ่งอ่าเรียบร้อยดีอย่างงี้โหลมลันไปหนึ่งทีสามหมื่นครับผม โอ้โหมันตบสีดำโคตรตึง อืม skill สองผมมาแล้ว เฮ้ยมันมัน perfect มัน perfect มัน perfect guard ได้เออโอ้โหล้มนะครับผมโอเคทำอะไรทำอะไร โคบี้มาอีกแล้วโคบี้มาอีกแล้ว <laughs> ยังมีเพื่อนตายรีบฆ่ามันโอ้โหมีตัวมากันเยอะนะฮะมีตัวมา cover อืมอืมโอ้โห ไม่ดูไม่ดูเลยนะฮะไม่ดูเราโลมลันไปก่อนสามหมื่นครับผมโหจะมาตบตัวนี้มันแพ้เราอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเรามีฮาคิไอ้มันมีมันมีฮอเนสตี้มันมีฮอเนสตี้แทง <laughs> เกือบแตก โคตรแรงเอ้ยถอยก่อนถอยก่อนอุ้ยเกือบตายนะฮะ อืมอ้าวเฮ้ยฮอเนสตี้ผมแตกไปแล้ว ระวังอุ้ยโอเด้งโอเด้งขาวโอเด้งขาวเราเราไม่ถูกเราไม่ถูกกับมันโอ้โหโดนว่ะ ดีไม่โดนล้างบางถ้าโดน skill หนึ่งอ่ะโดน skill หนึ่งเราแตกเลยนะฮะโอเคถอยมาโอ้เด้งขาวมัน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 ไม่ได้นะฮะไม่ได้อืหลบไม่ได้นะครับผม skill แม่งไกล <laughs> เสียดายจังเลยนะฮะโอเคไม่เป็นไรครับ gameplay นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมาปิดท้ายด้วยหมาป่าผู้เดียวดายเช่นเคยนะฮะอืมก็เล่นแข็งเขียวนะครับผมถ้าดูคลิปนี้เพื่อนๆจะเห็นนะฮะสามารถที่จะสู้กับพวกกราฟได้เลยนะเพราะเป็นสีดำนะตัวเก่ากลับมาเล่นได้เยอะมากนะครับผมก็สามารถลองไปเล่นกันดูนะฮะผมบอกเลยว่ามันเล่นดีๆมันเชิงหนานี่โกงอยู่นะฮะ เตะทมินโอเคอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะช่วงนี้เสียงเจ็บคอนะก็ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ